สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องเมนี่ชาแนลจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้มีเสียวจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มีเสียวแบบใดวะติ นี่เด้จ้า หายน้ำลายแตกจ้าพี่น้องจ้า มีความอยากของส้มๆ เปรี้ยวๆ เด้อจ้าเด้อ มะม่วงเบาจ้าพี่น้องจ้า ได้บักม่วงเบาละค่ะ มีเกลือเคยค่ะ คนใต้เขาเจ้าเอิ้นว่าเกลือเคยเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้ อันนี้ซื้อมานะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาหวานกะสิ น้ำลายแตก มาจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำเมนะจ้า จ้าพี่น้อง ยั่วๆ จ้า แซ่บ มีความอยากส้มจ้ะพี่น้อง มีความอยากกินส้ม เอาจ้ะ เอาไหม มากินด้วยก็ได้
เอาโลด เอาโลด
อร่อย
อะไรอะ อะไรอะ เป็นมองหลังคา
เปิดเพลงฟังพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พี่เพิ่นบรรเลง อันนี้เป็นเกลือเคยจ้ะพี่น้อง เกลือเคยคนใต้เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นเกลือเคยเนาะ จักแม่นแนวใดดอก
น้ำปลาหวาน
มันเหมือนน้ำปลาหวานเลยใช่ไหม
น้ำปลาหวานนั่นแหละ
อ๋อ แต่ทำไมมันไม่เหมือนกัน
มันแล้วแต่
เพิ่นเอิ้นเกลือเคย แต่ว่าเพิ่นว่าน้ำปลาหวานนั่นแหละจ้า แต่ว่ามันคือบ่คือกันซะนี่ว่าสงสัย มีความสงสัย อร่อย พี่มากินนะ อันนี้ปลาหวาน
เหมือนกันเนี่ย แต่
กินนะ
คนทำมันไม่เหมือนกัน คนเคี่ยวอะ
ใช่ไหม
น้ำปลาหวานเหมือนกัน
คนใต้เพิ่นว่าน้ำปลาหวานคือกันจ้ะพี่น้อง หนูหันบ่รู้ดอก หนูก็แซ่บเสยพู้นแหล้ว อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บจ้ะ แต่มันก็คล้ายๆ กันนะเนาะ
เกลือเคยต้องทำแบบที่บ้านพี่ที่พี่ทำมา
ที่ว่ามีปลาชิงช้างกับไอ้นู้นน่ะนะ เออ เออ ใช่ ซัดเทื่อละสองพุ้นเด้อพี่จ้าพี่น้อง อร่อย อันนี้นึกว่าจะแก่อ่อน
ยังอ่อนอยู่เลย
เนาะ
ขนาดกินเลย
ไม่เปรี้ยวแรงนะ แซ่บ
เอาเลยไหมบางคนนะ อ๋อเดี๋ยวก็ใส่ช้างนะเอาช้างใส่แล้วก็จะ
จักบอกใจสิพ่อ
เอาเลยจ้า
เพลงดีนั่นเอง
ม่วนจ้ะพี่น้องเฮ็ดงานกับบ่ได้เครียด เฮ็ดงานบ่เครียดดอกจ้ะ อยู่กันแบบพี่น้อง ฟังนี้มึงตู้ <laughs> เพลงกับฟังกอดเสาเถียงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าบรรยากาศฮะ <laughs> กินหมักม่วง <laughs> อร่อยมันกรอบดี นึกว่าแบบว่าจะ มันสิสมค่ะกับแม่จาพี่น้อง
คนละเจ้า อันนี้จะเอากะปิด้วย
แต่ว่าถ้าเกลือคือแบบนุ่มเมย์ได้กินที่คือเขาตำใส่ชิงช้างเยอะๆนะ
อืม
แล้วก็พริก
เออ
พริกสด
นั่นเลยก็เคยบ้านพี่วันนั้น
มีแห้งยาวๆจ้ะพี่น้อง หนูว่าต้องมีผู้ใดเบิ่งแล้วกันน้ำลายแตกน้ำหนูแน่เลย แม่นบ่ คันแมนอย่าลืม บอกให้ใต้คอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อ
นะคะ เนี่ย
แซ่บ มากินทำไม
แต่ว่ามี
เสียงดังดีจะไม่เอ๊ะกันหรอก ฟังเสร็จ เอ๊ะไปเดินท่านลำโพงมาฟังนี่ ท่านลำโพงมาฟังนี่มา ทางที่เดิมไม่ไปท่านลำโพงมาฟังนี่
อันนี้หันไปไหนอะ
ไปออกขวา ท่านไหน ชัดเห็นไหม
ได้ยินบ่จากกินบักม่วงทึ่ง ร้องเพลงบ่ ม่วนพี่น้องอย่าเครียดมันเถอะมันสิเฒ่าเร็ว เขามาทักมาทายเลยเด้อจ้ะ สาวเมนี่เป็นคนร่าเริงจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ไสมักม่วน บ่เครียด ไม่เครียดนะคะ มาเด้อจ้ะมากินส้มกินเสียวเขาว่าเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินส้มแล้วอายุ ลดลงพะนะพี่น้องแม่นบ่เนาะ อันอย่าว่ากระแดะใส่แว่นตาเด้อจ้าพี่น้องหนูเป็นคนสายตาสั้นจ้าพี่น้อง เมสายตาสั้นจ้ะ แต่ยินเพลงบ่ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขน เปิดโตเป็นคนของใจบุ้ย ทั้งสิกินทั้งสิร้องเพลง มันม่วนกับพี่น้องจ้า อย่าไปเครียด อันเครียดมันแทงเมื่อยแทงท้อ ใส่แว่นกับบ่อยู่ดังเด้อพี่น้อง ดังแห้งแบบแมบอยู่มันก็ไหลหลุดไหลหลุด ก็เลยเจ้าเฮ็ดจังซี่เลยว่า ถ้าแม่นบ้านเฮาเขาก็เอิ้นบักม่วงป่าล่ะพี่น้อง มันสิคล้ายๆบักม่วงป่าแต่ว่ามันเบิดหน้ามันเลยเด้พี่น้อง อันเนี้ย อันนี้มันสิ เขาเรียกอะไรนะ ตกหล่นอยู่เนาะ
นั่นเอาไปเลยไม่นั่นกล้องหน้าร้านนะ
เอาไปเลยจ้า <laughs> นะ บนอะไรอ่ะ
เขาของเพลงบ่แม่นบ่
ตายหน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ย หน่วยนี่คือสม
ทำไมมันกินปะไม่ว่างจริงด้วยเล่นอยู่จ้ะ เพลนมันเลยมัน
ล้มมาเลย
ฮะ
คนมาส่งเหล่าจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นมาทัก
ล้มมาเลยนะเมีย
หืม
ล้มมาเลย
เออล้มมาเลยผมมือ อ๋อกินจัวก็แล้วไง กินอ้วนเขา ผู้ใดฮะเบ้ ฮะ ผู้ใด
เพิ่นมาส่งเหล่าจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นบ่ฮู้ว่าถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป พาไปคลิปเหรอ พาไปคลิปอ๋อ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับ FC ใหม่ที่เพิ่นเขามากดทักทายแล้วก็กดติดตาม ในช่องเมนี่ชาแนลเด้อจ้าเมกะสิ เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้าเด้อจังใดก็ฝากช่องเมนี่ชาแนลในเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย